โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ ที ซี จี Shop Card เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็จะมาลองทำจาก part ที่แล้วหรือว่าเป็นครั้งที่แล้วนั่นเองครับก็คือการสั่งกล่องทั้งหมด สองพัน กล่อง แต่ว่ารอบนี้จะพิเศษกว่านิดนึงครับเพราะว่าเราจะสั่งกล่องทั้งหมด หมื่น กล่องหรือ หมื่น ลังเลยนั่นเองนะครับผมทุกคนมานะฮะก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราสั่งในส่วนของลังมาเนี่ยคือแบบว่าสต็อกเราเพียบมากเออร้านเราใหญ่มากแล้วสั่งมาทั้งหมด หมื่น ลัง มันจะทำให้เกมเราหลุดเหมือนครั้งที่แล้วอีกหรือเปล่านะครับหรือก็จะให้เราแหลกมากน้อยแค่ไหนอาจจะกองเต็มพื้นตรงนี้มากน้อยแค่ไหนด้วยนั่นเองครับเพราะว่าครั้งที่แล้วคือสั่งมาทั้งหมด สองพัน ลังก็เต็มหน้านี้คือแบบเต็มมากๆเลยครับสามารถกระโดดเล่นได้เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะเอาแบบ Exclusive เข้าไปเป็นหมื่นลังเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนนะโอเคแต่ว่าผมอาจต้องใช้เวลาสักนิดนึงแล้วก็ใช้เงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับในการจะสั่งซื้ออ่าการ์ดทั้งหมด หมื่น ลังนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการกดสั่งน่าจะนานแน่ๆนอนครับผมนานแน่ๆนอนคืออะไรวะโอเคไม่เป็นไรช่างมันครับตอนนี้คือเราได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือไม่มีกล่องอะไรอยู่หน้ากล่องเลยนะครับอยู่หน้าร้านนะฮะแต่ว่าข้างในยังมีอยู่นิดนึงนะครับก็เป็นการ์ดแบบดั้งเดิมของเราที่เรามีอยู่แล้วนี่นะครับผมเป็นกล่องการ์ดธรรมดาแต่ว่าเราจะสั่งมาเพิ่ม หมื่น ลังไว้ข้างหน้านะครับโอเคมาดูกันว่าผมจะใช้เวลาสั่งนานเท่าไหร่ครับสงสัยน่าจะกดมือเมื่อยแน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสั่งนี่ครับผมไม่สามารถที่จะกดเลขสั่งเพื่อให้ได้จำนวนที่เราต้องการนะครับต้องกดบวกเอาอย่างเดียวนะฮะแล้วคิดดูว่าผมต้องสั่งทั้งหมดยังไงบ้างนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรผมอาจจะต้องสั่งกล่องเดียวไปเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วผมอาจจะต้องกดนานนิดนึงนะฮะทุกคนโอเคลองดูกันครับว่าถ้าเราสั่งมาทั้งหมด หมื่น ลังจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมไป let's go ขออนุญาตสั่งก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้โอเคครับผมทุกคนนะหลังจากที่กดสั่งไปทั้งหมด หมื่นสองพัน กล่องนะครับ สองพัน ลังนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราจะเอาทำการสู่ add to cart ก็คือเข้าสู่รถเข็นนะครับนี่แล้วรถเอ่อรถเข็นเราจะมีคำสั่งซื้อทั้งหมด หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับก็คือมีเศษมานิดนึงก็ไม่เป็นไรกันนะครับโอเคเฮ้ยเราเอาออกได้ใช่ไหมนี่ไงเราเอาคำสั่งแรกออกได้นะครับโอเคนี่คือในบัญชีเอ่อในเขาเรียกว่ารถเข็นผมมีอยู่ทั้งหมด หมื่นสองพัน ออเดอร์นะครับเพราะงั้นแล้วเราจะกดสั่งมาเลยครับกดสั่งกล่องมาทั้งหมด หมื่นสองพัน กล่องทุกคนมารอดูกันว่าตัวเกมมันจะค้างเหมือน part ที่แล้วหรือว่าจะหลุดจะอะไรหรือว่าจะแบบคอมเจ๊งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมรอดูกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคนี่ก็คอมเริ่มมีกับว่าการใช้พัดลมมากขึ้นนะครับตอนนี้คือผมฟังเสียงในส่วนของคอมอยู่นี่นะฮะมาดูกันนะครับรอลุ้นเอ่อมาลุ้นไปพร้อมกันแล้วกันนะครับทุกคนโอเคผมจะนับไปหนึ่ง สาม สอง หนึ่งไปฮะซื้อมาครับอือหือเราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเรากดออกไปปุ๊บก็คือจะมีในส่วนของลังกล่องสปอนต่อหน้าเราแล้วนั่นเองนะครับมาเราดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างฮะปั๊บเขาให้ ยังค่อยๆมาครับค่อยๆมาฮะโอ้โหพุ่งเป็นน้ำพุครับผมทุกคนน้ำพุกล่องลังนะครับแค่นี้ยังไม่ถึงหลัก สองพัน กล่องเลยด้วยซ้ำนะฮะโอเคเราดูกันว่านี่ไงเริ่มอาการเริ่มมาครับทุกคนเรารู้ไปพร้อมกันว่า <laughs> มันจะให้เราไหมฮะโอ้โห เยอะมาก โคตรเยอะตอนนี้คืออาการแหลกมาก่อนอันดับแรกเลยครับแหลกมาแน่นอนนะฮะ อยากรู้ว่าหมื่นกว่าลังหมื่นกว่ากล่องหมื่นกว่าลังเนี่ยมันโอ้โหแต่ว่าอาการแหลกมันมาเพียบมันจะทำให้คอมเราขนาดไหนกันเชียวนะฮะผมจะลองเข้าไปข้างในดูใกล้ๆดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหน โอ้โห เพียบเลยฮะ ทะลักเลยครับอันนี้คือทะลักมาก เต็มหน้าแล้วโอ้โหค้างค้างค้างเริ่มเริ่มมีอาการอาการมาอาการมาหนักหน่วงมากนะฮะโอ้โหโดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้นเลยครับดูดิ โดดไม่ขึ้นเลยฮะโอ้โหถ้าให้ผมเปิดการ์ดทั้งหมดนี้ไม่ไหวยังไงก็ไม่ไหวครับตอนนี้คือการ์ดยังไม่หมดนะฮะ โอ้ย มันคือทะเลของจริงเลยครับ ทะเลแบบกองเบลเริ่มอ่ะ มาสิ คนนะโอเคเดี๋ยวผมขอลองเปิดในส่วนของนี่ครับ super jump super speed ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะโดดดูข้างบนได้ดึง ดึงโอ้ย แหลกอยู่ดีเนาะมันก็แบบอยากกระโดดอยู่ดีนะฮะแต่มันก็แหลกแหลก นี่เห็นไหมปึ๊บ โอ้โหมันยังไม่หมดครับทุกคนมันยัง spawn ไม่หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรา spawn หมดก่อนเราจะโดดเข้าไปกลางดงเลยแล้วกันนะครับ โอ้เพียบมากโคตรเยอะ โคตรอยากแหลก นี่ยังไม่หมดนะเนี่ยน่าได้สูบเอ่อห้าพันกล่องห้าพันลังนะครับน่าจะไม่ถึงหรอกน่าจะไม่ถึงหลักหมื่นโอ้โหมันหรือกี่ frame rate ไม่รู้ครับรู้ว่าน่าจะต่ำกว่าสามสิบ frame rate ด้วยมั้งตอนเนี้ยผมว่านะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดดมันยังไม่ขึ้นแทบไม่ขึ้นเลยครับ ภาพดึงดูดมากเลย <laughs> ภาพทุกคนนะฮะ กำลังมาครับไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะแบบ เจ็ดพัน กล่อง อาจจะมีโอกาสอยู่นะ โอเคในเนี้ยผมว่ามันต้องมีแน่นอนนะครับ คือผมยอมใจใครที่แบบว่าเออทำ ไม่ไหวอะถ้าให้เปิดหมดนี่คือไม่ไหวครับหมื่นหมื่นลังนี่ เยอะเกินไปนะครับเปิดน่าจะทั้งวันจริงๆขนาดมี auto แบบว่าเรามีแบบเปิดเร็วผมก็ว่าน่าจะทั้งวันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอ้โหไม่ไหวจริงผมว่าน่าเหลือสัก สิบยี่สิบ frame rate ถึงจะได้นะครับโอ้โหโหโหอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่ละอันเนี้ยจะเหลือสิบ frame rate ได้มั้งเนี่ย ภาพอย่างเงี้ยโอ้ตายมึนหัวเหมือนกันนะโอเครอดูต่อไปฮะ โอ้ยยังอยู่ยังไม่หมดครับถ้ามันยังไม่หายกระตุกไม่หาย lag อะแสดงว่ามันยัง spawn เรื่อยๆฮะทุกคนแต่ขอผมขอไปดูข้างใน spawn ดิโอ้โห โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหทุกคน ผมอยู่ในไหนโอ้ยโผล่มาไหนเนี่ย โหตายละ ดึงโอ้ย ไม่ไหวว่ะโอ้ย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 อันนี้หนักจริง อึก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  โอ้โหโคตรเยอะ น้ำพุลังจริงๆครับมันออกมาแบบว่าเป็นน้ำพุค่อยๆไหลออกมาเลยฮะ เดี๋ยวผมไปไกลๆก่อนนะกันนะฮะเผื่อจะดีขึ้น ใครบอกว่าดีขึ้นวะโอ้ โอ้โคตรแหลกโอ้ยแล้วขยันเดินด้วยไง แหลกมากนะครับ ยังออกมาไม่หมดเลยนะตอนนี้ <laughs> นี่คือการทดลองของเรานะผมต้องลองดูว่าถ้าเป็นยังไงถ้าเมื่อเราซื้อเอ่อสั่งของเยอะเกินไปครับทั้งหมดหนึ่งหมื่นลังนะครับก็ไม่น่ามีใครเขาสั่งเยอะขนาดนี้หรอกนะเราอาจจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่สั่งเยอะขนาดนี้นะฮะเขาคงแปลกใจว่าสั่งมาทำไมวะเนี่ยฮะสั่งมาก็ไม่เปิด โอ้ตายละ โคตรเยอะ เฮ้อ ยังไม่หมดอีกคือยังออกมาเรื่อยๆยังไม่หมดนะครับใช้เวลานานขนาดไหนไม่แน่ใจแต่ว่ายังไม่หมด โอ้ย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 พี่พี่เอาผมแหลกเกิน พี่เอาผมแหลกเกิน แต่ยังไหวครับเกมยังไม่หลุดเห็นไหมฮะนี่คือหนึ่งหมื่นลังแต่ว่าเกมยังไม่ทำให้เราหลุดได้นะครับถือว่าคอมเราสเปคแรงอยู่แล้วฮะโอ้ถ้าหมื่นลังทำให้คอมเราหลุดได้นี่คือ นะก็ไม่ใช่แล้วครับ คือคอมเรามันโหดมากๆนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่หยุด spawn เลยครับเห็นไหมมันยังขยับอยู่เลยฮะทุกคน นี่คือหมื่นสองพันลังนะครับ คือมีใครอยากเอาไปเปิดด้วยไหม แล้วกว่าความยากของการทำหมื่นสองพันลังคือการที่เราจะกดสั่งลังทั้งหมดหมื่นสองพันลังนี่คือความยากแต่ว่าผมมีเทคนิคนิดนึงนะครับก็คือใช้ macro ไปเลยนั่นเองครับผมใช้ macro กดทีนึงก็คือเด้งไปเลยหนึ่งร้อย สองร้อยเออสามพัน สามพันครั้ง สามพันครั้งในการกดอุ้ย โดนเมาส์เฉย เป็นไงบ้าง ยังไม่หยุดนะฮะตอนนี้ก็คือยัง spawn เรื่อยๆแต่ว่ามันเต็มแล้วอะมันเต็มแบบภูเขาเหล่ากาจริงๆนะครับ เต็มมาก หนักที่สุดทวีคูณแบบโคตรๆหนึ่งหมื่นลัง ยังขยับอยู่ หมื่นสองพันลังด้วย นะฮะ โอ้ยไม่กล้าโดดเลยครับ คือถ้าผมโดดอะแหลกแน่ยังไงก็แหลกเนี่ยดูดิผมโดดให้ดูแล้วกันโอ้โห ภาพไม่กี่เฟรมวะเนี่ย <laughs> ภาพกี่ frame rate ครับทุกคนเดี๋ยวลองเดากันมาได้นะว่าตอนเนี้ยผมคิดว่าคอมผมเหลือกี่ frame rate นะครับนี่โดดให้ทีนึง น่าจะสามสี่เฟรมป่ะมันโดดแบบเห็นแบบหนึ่งสองสามสี่น่าจะไม่ถึงสิบเฟรมแน่เลยมั้งเนี่ยผมไม่รู้ว่าดูยังไงแต่ว่า รู้สึกได้เลยว่ามัน หนึ่งสองสามสี่ฮ่า เปล่าวะ ภาพแบบ หายนะมาก โอ้ย คือไม่อยากขยับแล้วอะตอนเนี้ยคือขอยังไม่ขยับแล้วกันนะฮะ ไม่ไหวจริง โอ้โห โคตรเยอะ เยอะแบบเยอะแบบเยอะโคตรอะ อืมไปรอให้มันหมดก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้คือผ่านมานาทีห้านาทีกว่าแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็คือยังสปอน ลังไม่หมดเลยนะครับ มันยังมีลังอยู่เลยหรือว่ามันไม่มีแล้ววะ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่ารู้อย่างเดียวคือเราขยับตัวไม่ได้นะฮะ ขยับตัวไม่ได้เลย ตอนนี้โอ้ย ไม่รู้ว่าสปอนหมดหรือยัง แต่ว่าลังยังขยับอยู่ ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะยังไม่หมดนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยครับ มาดูยังไงก่อนเนี่ยตอนเนี้ย ข้างบนยังมีขยับอยู่นิดนึงนะครับ โอเค ผมคิดว่าถ้ามันสปอนหมดมันอาจจะไม่แหลกนะครับ แต่ต้องลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค เรารอไปก่อนแล้วกัน ผมจะค่อยๆกอเวลาไปนะฮะ ทุกคนครับ จะเห็นว่าผมปล่อย ตรงจุดนี้ไว้นานมากนะครับ แล้วมันก็ค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จนทะล้นจอ ทะลุจอล้นจอนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดยังไม่จบเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันมีอีกหรอ หรือว่าข้างในว่ายังไง หรือว่ามันค้างอยู่ตรงนี้ ผมก็จะปล่อยไว้เรื่อยๆครับ แล้วก็จะแบบว่า ลูปทำลูปอัมแล้วกันนะครับผม ทำลูปเขาเรียกว่า time lapse เออ time lapse แล้วกันนะครับผม ก็คือปล่อยไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ทุกคนก็รอดูการวิวัฒนาการของกระดาษลังภูเขากระดาษลังตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่ามันจะหยุดสัก สักสักสักทีนะฮะ โอเค ไป โอเคครับทุกคน หลังจากที่ปล่อยผ่านมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่มีทีท่าว่ามันจะหายแหลกหรือว่าการ์ดหมดนะครับ ก็นี่ยังอยู่ที่ประมาณนี้อยู่ และนี่คือภูเขาเลากานะครับของเราทั้งหมด หนึ่งหมื่น ลัง ผมว่าน่าจะถึงแล้วแหละครับ คือมันบังจนแบบบังหน้าร้านไปเลยนะฮะ โอเค ผมก็อาจจะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วดีกว่านะครับ ไม่งั้นมันจะไม่จบไม่สิ้นแน่นะฮะ อยากทรงแล้วมันไม่น่าจะแบบว่าทำให้มันลื่นลื่นได้แล้วนะครับ ไม่น่าเป็นไปได้นะฮะนี่ผมลองโดดดู ดึง โอ้โห โอ้โห พุ่งเข้าให้ อือหือ มัน มันช่างแบบ แบบว่า อยู่ไหนอะ ฮัลโหล เราหายไปแล้วครับ โอเค ไหนขอหันมาดูหน่อยทีนึง นะฮะ ทุกคน โอ้โห มันช่างใหญ่โตมโหฬาร นี่คือการสั่งแพ็คทั้งหมด หนึ่งหมื่น แพ็คนั่นเองนะครับ หนึ่งหมื่น ลังนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น แพ็ค หนึ่งหมื่น ลัง หมื่นสองพัน ลังด้วยซ้ำนะครับ อยู่ในนี้หมดแล้วนี่นะฮะ โอเคทุกคนครับ ก็ไม่ไหวจริงคอมน่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วไม่น่าจะมีต่อจากนี้แล้วนะครับ ผมว่า เพราะว่าแค่ หนึ่งหมื่น ลังมันก็แบบขนาดนี้ ผมว่าแสนลังคือไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ คือ หนึ่งหมื่น ลังก็เอาไม่รอดแล้วนะครับ ขยับไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะฮะ ค่อนข้างจะยากด้วย นี่ ผมโดดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปกลางดงแล้วโดดให้ดู นี่ เห็นไหมฮะ บั้มเข้าให้ อยู่ไหนก็ไม่รู้ หืม หายเกลี้ยงเลยนะครับ เปี้ยง โอ้โห ยังไงก่อนสิ นี่ผมโดดให้ดูครับ ทุกมุม ทุกฉากทุกมุม คือกว่าจะโดดทีนึงนี่มัน มันจะนานไปไหนครับพี่ เอ่อ พี่ครับ พี่โคตรนานเลยฮะ เออ ค้างไปแล้ว มันโดดไม่ได้แล้วครับ โอเค เดินออกมาก่อนแล้วกัน อุ๊ย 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 กระจาย กระจาย กล่องกระจายครับ โอ้โห ตุ้มตั้ม ตุ้มตั้ม โอ้โห โอ้ โอ้ย ทำไมคอมมาถึงไม่ดับนะ งงจัง โอ้ย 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 โอเคครับทุกคน ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ตอนนี้ก็มาพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าหมื่นกล่องหมื่นลังเป็นยังไงนั่นเองครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป <laughs>